ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะ อ่า วันนี้นะคะอยู่ดีมีสุขนะคะ บายครูยุ้ยเนาะ ก็จะได้มา อ่า เริ่มเปิดเรียนแล้วจ้า ก็จัดห้องไปเรื่อยๆนะคะ สวยบ้างไม่สวยบ้างนี่ค่ะ ค่ะ มื้อนี้มาอยู่โรงเรียนจ้า มาเฮ็ดหยังกันค่ะ ปกติแล้วเป็นการประกาศเปิดเรียนนะคะ วันที่หนึ่งมิย หกสี่ค่ะ ด้วยสถานการณ์ที่มันบ่ยังบ่ปลอดภัยสำหรับ อ่า นักเรียนนะคะ ก็เลยเลื่อนไปอีกเป็นเจ็ดวันล็อตแรกนะคะ ก็คือเลื่อนไปวันที่แปดนะคะ คุณครูจึงมาเตรียมใบงานสำหรับไปแจกเด็กน้อยจ้า เป็นเรียน ออนแฮนด์ นะคะ หมายถึงว่าเอาใบงานไปให้ แล้วก็ให้ผู้ปกครองสอนอยู่บ้านจ้า นี่ จะเตรียมใบงานสำหรับชั้นปสามแล้วค่ะ ผู้ปกครองอันหลายๆท่านในไทยของเฮาเนี่ยนะคะ ก็สิได้สอนลูกหลานเจ้าของได้จ้าบัดนี้ ในยายยุ้ยเตรียมนี่ครูยุ้ยเตรียมมีอะไรบ้าง ก็จะมีสี่วิชาหลักนะคะสำหรับปสามก็คือไทยค่ะ ไทยคณิตวิทย์อังกฤษนะคะ เป็นง่ายๆพื้นฐานให้เขาก่อนนะคะ นี่ไปถ่ายเอกสารมายี่สิบสองชุดจ้า ธุรการที่โรงเรียนนะคะน้องหนุ่มๆสาวๆหนุ่มเป็นออกแบบปกให้นะคะ สวยงามเลยค่ะ นี่ เป็นการเรียนนะคะ ในล็อตที่หนึ่งวันที่หนึ่งถึงสิบสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ให้เรียนที่บ้าน บ่แม่นจัดการเรียนการสอนไปแล้วพ่อแม่เก่งก็ลูกเด้นี่ ท่านผู้ชมต้องให้สอนให้ลูกเฮ็ดเด้จ้าบ่แม่นเฮ็ดให้ลูกเด้ ไปเข้าเล่มกันเลยจ้า มื้อแลงสิไปแจกจ้า สีชมพูหมดแล้วก็ใช้สีฟ้าแทนเลยค่ะ ครบเรียบร้อยค่ะ ได้ครบจำนวนเด็กน้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะไปติดสันกันนะคะนี่สันที่เราเย็บไว้แบบนี้ก็จะระคายเคือง มือของเด็กนะคะ ต้องติดสันให้เรียบร้อยค่ะ เกือบเสร็จแล้วค่ะ เขาก็เข้าสันเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็มาดูว่ารายละเอียดของ ใบงานที่สิให้เด็กน้อยปสามเนี่ยมีมีอย่างแน่เนาะจ้ะเนาะชุดที่หนึ่งให้นักเรียนเติมคำที่นักเรียนรู้จักลงในดอกไม้ทั้งสามดอกค่ะ เหมือนตัวอย่างที่คุณครูเติมให้ดูนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม ผู้ปกครองต้องบอกลูกหลานเด้อจ้าว่าให้เขาทำเองคิดเองจ้า นี่ค่ะง่ายๆค่ะ สองก็ให้เรียนดู คำที่กำหนดให้นะคะแล้วเอาคำเหล่านี้มาเติมในรูปภาพที่กำหนดนี่ค่ะ เด็กก็จะเรียนรู้ไปภาพกับคำต้องตรงกันนะคะ ภาษาไทยชุดนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะนี่ ก็จะมีเมโจไดนะคะตัวหนอนที่น่ารักแล้วก็มีรูปภาพนะคะ เช่นข้อหนึ่งนี้ค่ะ ให้นักเรียนเรียงคำหรือตัวหนังสือใหม่ในตัวหนอนให้ตรงกับรูปภาพใช่ไหมคะ นี่ก็ไม่ยากนะคะ แต่สำหรับเด็กบางคนเขาจะยากนะคะ ผู้ปกครองไม่ต้องดุค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวอย่างแบบนี้ง่ายๆนะคะ ในสี่วิชาหลักจ้า ดูใบงานของวิชาวิทยาศาสตร์ป สาม บ้างนะคะ นี่ก็คือวัฏจักรชีวิตของของสัตว์อะไร นักเรียนดูภาพแล้วก็เติมชื่อสัตว์ลงไปเลยค่ะ เติมลงไปในคำว่าของนี่เลยนะคะ อันนี้ผู้ปกครองก็ชี้แนะ ให้เด็กได้ดูภาพนะคะ ตรงนี้ไปเรื่อยๆ มีอยู่ห้า มีอยู่ห้าข้อค่ะข้อสองนะคะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์อะไรเอ่ย นักเรียนก็จะเติมลงในที่ว่างนี่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นถูกต้องนะคะ ได้ใบงานเรียบร้อยแล้วค่ะ เราไปแจกเด็กๆ ลูกๆป สาม กันค่ะ มุ่งหน้าออกจาก โรงเรียนเข้าสู่หมู่บ้านเลยค่ะ โรงเรียนอยู่ก็ติดวัดติดหมู่บ้านนะคะ พี่น้องจ๋ากะ เดินบ่ไกลหรอกค่ะ บ้านของอยู่ดีมีสุขก็ห่างจากโรงเรียนนี่ก็ประมาณสามร้อยเมตรนะคะเนาะ ไปหาเด็กๆก่อนจ้า ไปด้วยกันค่ะ มาถึงบ้านของน้องออมสินจ้า ค่ะ ก็จะ เอาใบงานฝากฝากคุณย่าไว้เนาะผู้ปกครองไว้เนาะนี่จ้าอยู่ห่างๆกันเลยค่ะ วันศุกร์ตอนเช้าให้อันออมสินเอาไปส่งคุณครูอยู่โรงเรียนเด้อจ้าจ้าก็สิไปบ้านอื่นก่อนจ้า ค่ะผู้ปกครอง
สวัสดีค่ะ
จ้าวันนี้เอาใบงานล็อตสามมาแจก
ค่ะ
วันศุกร์ภาคเช้าให้ไปส่งคุณครูเด้อจ้าเด้อ
ทุกมื้อใดเดือนใด
วันศุกร์จ้าวันศุกร์เดือนนี้แหละ
ค่ะ
มื้อนี้วันอังคารแม่นบ่
จ้า
วันศุกร์ภาคเช้าให้ไปส่งคุณครูที่โรงเรียน จากเช้าถึงเที่ยงทั้งสามชุดนั่นแหละ
จ้า ค่ะ ค่ะ
จ้านี่ เราอยู่ห่างๆกันไว้จ้าวางไว้ตรงนี้ล็อตสามจ้า
ค่ะ
นี่เลยค่ะ
ค่ะโอ้ยโควิด
โควิดครูบ่อย <laughs> ครูกับนักเรียนไม่ได้เจอกันว่ายากดอกชุดนี้ แต่ว่าชุดที่ชุดแรกมันยากเด้ชุดนั้น
จ้า
ผู้ปกครอง
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ วันวิสาอยู่หรือเปล่า จ้าจ้าสวมแมสแล้วมารับใบงานจากคุณครูเลย นี่ก็มาถึงบ้านนักเรียนไปเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะมีหลากหลายจ้า เด็กๆน่ารักทุกคนมาเลยลูกมารับใบงานเลยแล้วนำไปส่งคุณครูวันศุกร์เด้อลูกเด้อเอาอยู่ห่างกันสองเมตรเลย นำไปส่งคุณครูทั้งสามชุดวันศุกร์เช้าเด้อลูกเด้อไม่ต้องใส่ชุดนักเรียน โรงเรียนจะเปิดปิดสิบสี่วันเด้อปิดต่อสิบสี่วัน จ้าจ้าน้องทวีโชคทวีทรัพย์นะลูกเนาะเออไปส่งคุณครูวันศุกร์นะครับสวัสดีครับลูก อ่าเก็บเลขกับมาบ้านน้องเอ็มจ้าน้องเอ็มเนาะจ้าได้เรียบร้อยไปส่งคุณครูวันศุกร์เด้อลูกเด้อ จ้าคุณครูกลับก่อนจ้าสวัสดีค่ะ ค่ะเขามาบ้าน น้องอองฟองอยู่ไหมคะ น้องอองฟองอยู่หรือเปล่า คุณครูเอาใบงานมาให้จ้า บ้านผู้ปกครองลมลื่นจ้าค่ะสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีสุขก็ได้แจกใบงานเล็กหน่อยนะคะครูยุ้ยก็แจกไปเรื่อยๆก็เดินทางเข้าบ้านแล้วค่ะค่ำพอดีเลยค่ะ สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะนี่ชมถนนกลางหมู่บ้านนะคะเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีสุขทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะ